เวลาเราประชุมเหมือนกับว่าเราอยากให้ประชุมมันแบบเหมือนในหนังมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ปรากฏว่าที่ประชุมมันไม่ได้ขับเคลื่อนแบบนั้น
ครับ
มันไม่ smooth อะเราจะทำให้ที่ประชุมของเราลื่นปื๊ดเหมือนนาซา
ครับ ใช้ตุ๊กตุ่นพวกนี้ก็ได้ครับ
อ่า
อ่าตัวแรกคิดว่าคนอื่นอะมองเรายังไงสองคิดว่าตัวเองจริงๆอะเป็นยังไง
Investment Master รับปรึกษาจัดหาเงินทุนธุรกิจจากนักลงทุนและสถาบันการเงิน
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ Kong Story ครับ วันนี้ครับวันนี้มาที่โรงพยาบาล Masterpiece ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมาก ๆ คือชอบในการพูดคุยกับคนเก่งครับ เราจะสามารถต่อยอดความคิดของเราได้ แล้วก็ได้วิชาต่างๆ มากมายเลยครับ วันนี้ผมมีนัดกับคุณหมอเสครับ เจ้าของโรงพยาบาลแห่งนี้ คุณหมอเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่เก่งมากๆ แล้วก็เป็นคุณหมอที่เก่งมากๆ เช่นกัน คุณหมอศัลยกรรมความงามนะฮะแต่คุณหมอก็เรียนอะไรมาเยอะมาก ผมก็จะมาปรึกษาคุณหมอครับเขาบอกไว้ว่าชีวิตของเราเนี่ยควรจะมีเพื่อนหลาย ๆ ประเภทนะครับ มีคุณหมอ มีนักกฎหมาย มีนักธุรกิจ ซึ่งคุณหมอเสเองเนี่ยมีหลาย ๆ อย่างรวมอยู่นะครับ ต่อจากนี้ไปฮะ Kong Story จะพาเพื่อน ๆ ฮะมาคุยกับคุณหมอ แล้วเราเหมือนกับว่าอยู่ห้องเดียวกันเลยว่าเวลาผมคุยกับคุณหมอเนี่ยเราคุยเรื่องอะไรกันบ้าง เราฝึกวิชาอะไรกันบ้าง เพื่อจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยต่อยอดและเติบโตขึ้นแน่คุณหมอเสสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
วันนี้ขอพาเพื่อน ๆ มาด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ครับสิ่งที่อยากจะถามคุณหมอคือว่าปกติเนี่ยเวลาพวกเราเองเนี่ยประชุมเนี่ยห้องประชุมของว่ามันไม่
ครับ
smooth อะเวลาเราประชุมเหมือนกับว่าเราอยากให้ประชุมมันแบบเหมือนในหนังมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โหแบบทุกคนแชร์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เออประชุมในฝันคือทุกคนแชร์
โอเค
discuss กันอย่างเต็มที่แต่ปรากฏว่าที่ประชุมมันไม่ได้ขับเคลื่อนแบบนั้น
ครับ ครับ
ผมว่าเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเป็นคุณหมอขอคำตอบได้ไหมครับขอแนวทางครับ
ครับ ครับ คงมีเป็นร้อยวิธีเลยแล้วของผมก็ไม่ใช่ว่าดีที่สุดในโลก เอาที่ตัวผมใช้ดีกว่า หลักการของสมองคนเรานะครับมันเป็นเรื่องของเกี่ยวสมอง
ครับผม
คนเราเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าแค่ที่เรานั่งอยู่ในห้องประชุมที่เป็นสี่เหลี่ยมอะก็ fix idea แล้ว
อ๋อถ้าโต๊ะประชุมเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ fix idea แล้ว
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วที่ผมเรียนมานะฮะอย่างพวกนาซานะครับพวกเนี้ยเขาไม่ประชุมเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมนะครับเขาอยากประชุมที่ไหนเขาก็นั่งประชุมจริงๆแล้วการประชุมเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องนะอย่างตรงเนี้ยที่เรานั่งคุยกันนี่ก็โต๊ะประชุมพวกเราประชุมแบบห้องอย่างนี้นะเอาไว้สำหรับประชุมผู้ถือหุ้นเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นทางการพอเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
meeting นะครับ without meeting
อ๋อประชุมในห้องสี่เหลี่ยมมันจะทำให้ปิดกั้นความคิดเพราะฉะนั้นถ้าประชุมที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ไม่ต้องสี่เหลี่ยมก็ได้
นะครับ นี่แหละ ครับ ตรงไหนก็ได้ครับใต้ต้นไม้นั่งคุยกัน
<laughs> ร้านกาแฟ
ในร้านกาแฟครับ
อย่างนาซานี่เขาทำกันยังไงนะครับ
ที่ผมทราบมานะที่ผมพยายามหา research มาแล้วก็เรียนกับอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญมาเนี่ยก็คือว่าการประชุมเขาเนี่ยคือการที่ทำให้ทุกคน
ครับ
relax แล้วกล้าซึ่งปัจจุบันเนี่ยอย่าง Google นะครับอย่าง Google เนี่ยเขามีการวิจัยครับว่าทีมงานที่ effective ที่สุดคือทีมงานที่ไม่รู้สึกกลัวความรู้สึก
ครับ ครับ
safety หรืออันที่สองเวลาเราประชุมแล้วเราคงแบบทุบตึกทิ้งไม่ได้ใช่ไหมครับอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศเช่นยกตัวอย่างใช้ตุ๊กตุ่นพวกนี้ก็ได้ครับ
ครับ อ อ่า
อ่าพี่ก้องมีลูกใช่ไหมฮะพวกนี้เลย
ครับ ไปขโมยลูกถ้าที่ประชุมของคุณมันไม่ลื่นปื๊ดไม่มีความไว้วางใจมันไม่ smooth เราจะทำให้ที่ประชุมของเราลื่นปื๊ดเหมือนนาซา
ครับ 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 จริง ๆ แล้วเนี่ยตุ๊กตาตัวเนี้ยเขาเชื่อว่าอย่างนี้คนเราเนี่ยอยู่ดีๆนะให้บอกความรู้สึกโดยเฉพาะคนไทยพี่ก้องรู้สึกยังไงครับตอนนี้มันก็เอองงถูกไหมฮะมันจะงงๆมันจะไม่กล้าแสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นเราจะบอกความรู้สึกจากตุ๊กตา
เพื่อนๆไม่เชื่อ เดี๋ยวเอาไปใช้ไม่ได้
ใช่ครับ
ผมก็ต้องยกตัวอย่างครับเชิญน้องฮาวากับเชิญน้องสายไหมแล้วกันนะครับทีมผมพอดีเลย
ครับ มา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 เล่นด้วยกัน
น้องฮาวาครับ น้องสายไหมครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
ตอนนี้คือเราคุยกับคนที่ใหญ่กว่าเรา เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะต้องคุยอะไรกับเขา
จะโดนใจไหมถูกไหมมีความกลัว
โอ้นี่สิ่งนี้อาจเกิดขึ้นกับออฟฟิศได้หลาย
นะครับนะครับ
ๆ ที่นะครับ
ครับไม่แปลกนะครับที่น้องเขารู้สึกเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยถูกสอนให้เด็กต้องฟังผู้ใหญ่มาเสมอใช่ไหมเดินหลังผู้ใหญ่อะไรนะเดิน
ครับ ครับ
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
มาไหมมาไม่กัดอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะพวกนี้มันทำให้เราอะเชื่อว่าเราเด็กอะมีความคิดที่ต่ำกว่าผู้ใหญ่เสมอจริงๆวิธีการนี้มันช่วยทำให้เราเปิดความคิดตรงนั้นได้ฝึกบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะดีขึ้นเอง
ครับ น้องเขาอาจจะบอกไกลๆนะครับว่าผมแก่
เออประมาณนั้นพี่
ใช่ไหม จริงเหรอ
เปล่านะ
วิธีการอย่างนี้นะฮะ
เล่นไงเล่นไงอ่า
ไม่ยากครับเดี๋ยวน้องลองเลือกดูนะครับโดยกติกาเนี่ยนะน้องต้องเลือกมาสองตัวตัวแรกเป็นตัวที่เราอ่ะคิดว่าคนอื่นอ่ะมองเรายังไงอันที่สองคิดว่าตัวเองจริงๆอ่ะตัวเองมองตัวเองเป็นยังไงแล้วหยิบมาอีกหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวมานั่งอธิบายให้เพื่อนๆฟัง
เพราะอะไรคุณหมอ
เพราะว่าอย่างนี้ครับปกติแล้วเนี่ยคนเรามันจะไม่กล้าที่มาบอกว่าฉันเป็นคนยังไงนะฉันรู้สึกยังไงนะแต่ถ้าแบบเนี้ยเขาจะสามารถจะ defend ตัวเองได้เช่นผมเนี่ยเวลาทำงานนะสมัยก่อนผมผมเป็นคนตั้งใจมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะคิดผมเป็นอย่างนี้ดุเป็นหมาเลย
นี่สิงโต
เออเอาเหรอ <laughs> ดูเป็นหมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าหมาไฮยีน่า
เออฮะแต่บอกจริงๆแล้วอ่ะผมจะบอกว่าจริงๆผมเป็นนางฟ้านะเพราะว่าจริงๆผมหวังดีกับทุกคนจริงๆแล้วที่ผมต้องตั้งใจทำงานมากๆเนี่ยเพื่อปลายปีจะได้จ่ายโบนัสได้ไงนั่นนี่นู่นเพื่อให้บริษัทเราอ่ะไม่โดน
อ๋อ
disruption นะอันนี้คือที่ผมเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้อธิบายคนก็ได้รู้ความคิดของเรา
ครับ พูดผ่านตุ๊กตาเป็นสัญลักษณ์ซะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่คือกลยุทธ์ หมายความว่าถ้าจะมาพูดเองมันไม่มีเกมให้เล่น ไม่มีตัวแทนมันก็ดูแล้วแบบว่ามันอาจจะไม่
ใช่ครับ
smooth
เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น tool ตัวหนึ่งในการที่จะดึงความมีส่วนร่วมเข้ามาได้สมองคนเราถูกหลอกด้วยพวกนี้แหละครับ
ครับ ครับอ่า น้องสายไหม น้องสายไหม น้องฮาวาเลือกได้ยังคะ อ่า เริ่มจากไหนดี อ้าว ฮาวาก่อน
อันนี้เป็นแมวใช่ไหมคะจากที่คนอื่นมองมาคือแมวมันจะมีความแบบเชื่องช้ามันจะโดนติเรื่องนี้บ่อยๆไงจากคนอื่นแต่ในในในความช้าของมันมันแมวมันมีความแบบแม่นยำในสายตา
อืม มีความระมัดระวังแล้วอีกตัวหนึ่งอะคะ
อ่า อันนี้ว่ามองเรื่องอิสระเออว่าเป็นคนแบบชอบชอบความอิสระไม่ชอบกรอบเหยี่ยวมันสายตามันดีแหละอีกอย่างหนึ่งคือว่าเป็นคนแบบชอบมองชอบสังเกตอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ observe ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่คือแค่แค่ไม่ได้บอกคนอื่นไม่ได้พูดเก็บเป็นข้อมูลใส่ตัวเองอะไร
อ๋อโอเคชอบสังเกตคนอื่นก่อนขอคิดดูก่อนได้ไหม
ใช่คือ มอง
ปลอดภัย
อะไรอย่าง
แล้วคิด
ปลอดภัย
เงี้ย
แล้วค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ามันก็เลยมีความช้า
เอออย่ามากดดันฉันมากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ประมาณนี้เป็นคนระวัง
ใช่ไหม ใช่ไหมคะอ๋อโอเคอ่ะแล้วของน้องอ่ะ
ของหนูนะคะ อันนี้ก็คือแทนเป็นตะขาบแล้วกันนะคะ
อืมอันนี้คือคนอื่นมองเรา
คือตะขาบอะถ้ามองเป็นสัตว์ทั่วไปนะคะถ้าเราไม่ไปทำอะไรมันอะมันก็จะไม่ทำอะไรเราเหมือนกันคืออันเนี้ยคือหลายหลายคนอะสมมุติว่าหนูมีปัญหากับพี่ฮาวา
ครับ อืม
พี่ฮาวาก็คือจะมองหนูเป็นแง่ร้ายละถ้าสมมติว่าหนูหนูดีกับใครอะคนนั้นก็คือจะมองหนูเป็นตะขาบตัวเล็กๆที่ไม่มีพิษไม่มีภัย
บางคนก็จะมองว่าหนูอะร้ายซึ่งจริงๆอะหนูไม่ได้ร้ายกับใครนะเอออะไรเงี้ยอ่ะแล้วตัวนี้ล่ะคะ
ใช่ หนูรู้สึกว่าน้องลิงเหมือนเป็นมนุษย์อยู่แล้วค่ะลิงเป็นเป็นสัตว์ที่ไม่มีปากไม่มีเสียง
อืม
เขาเป็นมนุษย์เขาเป็นสัตว์ที่สามารถทำอะไรได้เหมือนมนุษย์เราสามารถทำได้ทุกอย่างแต่เราแบบเหมือนเหมือนไม่พูดออกไปหรือเปล่าหรือไม่แสดงออกไปให้ให้ให้ใครหลายๆคนเห็นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ หนูก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงความรู้สึกใช่ไหมจริงๆอ่ะก็คิดนะฉันมีสมองเหมือนกันนะแต่ฉันแค่ไม่กล้าพูดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อโอเค
นี่คือสิ่งที่เห็นนะฮะได้เห็นน้องๆแสดงความคิดเห็นซึ่งปกติผมไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อนเลย
ครับ ครับ อืม
เพราะเราไม่มีกิจกรรมแบบนี้
ใช
อย่างที่สอ่งได้เห็นคุณหมอวิธีการพูดใจเย็นค่อยๆถามตามหลักจิตวิทยา
ครับ ครับ เขาเรียก powerful question คือการทำคำถามที่ลงไปที่จิตใต้สำนึกเขาถามที่ที่ความต้องการเขาพี่สังเกตนะน้องเขาหน้าแดงๆขึ้นเมื่อกี้เห็นปะฉันรู้สึกฉันได้ระบายได้
ครับ
ใช่ใช่ใช่
พูดใช่ไหมได้บอกว่าฉันเป็นคนยังไงใช่ปะครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
เวลาพูดผ่านตุ๊กตาแบบนี้มันรู้สึกง่ายกว่าสบายใจกว่าปะ
ง่ายกว่า
ง่ายกว่าที่จะถาม
มันเหมือนมีตัวกลางในการแบบอ้างอิงไงถ้าให้เราพูดตรงๆอย่างเงี้ยมันมัน
อ๋อ
นึกไม่ออกอ่ะ
เริ่มต้นไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เออ
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่น่าเชื่อว่าแม่สัตว์แค่เนี้ยสามารถแบบบอกความเป็นตัวตนของเราให้คนอื่นรับรู้ได้
ใช
ฮะ
มันจะดูเหมือน่เหมือนซอฟต์ลง
สรุปแล้วเป็นไงครับหลังจากอันนี้ถ้าจะต้องบอกเพื่อนๆสามารถแบบใช้แล้ว result เป็นไงพอใจไหมแบบนี้
ครับ ครับ ก็โอเคนะครับคืออย่างน้อยผมเห็นแววตานะถึงแม้น้องๆเป็นทีมงานมาถ่ายก็ตามเนี่ยแต่จริงๆอ่ะรู้สึกรู้สึกไหมถึงแบบพลังในตัวเขาเลยอ่ะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วเราในฐานะที่เราเป็นเจ้านายเราก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อน้องคนนี้จริงๆนะเป็นคนยังไงนะจริงๆเขามีอะไรอยากพูดเยอะแยะเลยแต่เขาไม่กล้าพูดเราจะได้เรียกเขามาพูดบ่อยๆมันเป็นการฝึกเขาด้วยจะได้ประโยชน์ในหลายๆมิติครับ
ครับตุ๊กตาเหล่านี้ช่วยได้ฮะเพราะมันทำให้เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกันและงานของเราก็จะทำงานแล้วมีความสุขสนุกขึ้นด้วย จริงๆเราควรจะต้องจบตอนแล้วใช่ไหม
ครับ
ยังไงต่อนะครับ
อยากรู้ของพี่ก้องบ้างค่ะ
อ่าเอาจริงๆกับพี่ก้องเลยนะพี่ก้องคิดว่าคนอื่นคนมองพี่ก้องไงบ้าง
<laughs> โอ้โห
ปัจจุบันในออฟฟิศอ่ะ
ฮะในออฟฟิศเขาต้องมองผมเหมือนก็อดซิลล่าแน่ๆเลยตัวนี้อาจจะดูน่ารักไปสักนิดนึงก็อดซิลล่าคือพร้อมจะ อาละวาดตลอดเวลา พร้อมเนี่ยคาดเดาไม่ได้เราพร้อมจะพ่นไฟเขาอาละวาดทำลายตึก
ครับครับ ครับ
ความรู้สึกที่ผมคิดว่าคนอื่นมองผมนะเป็นงั้นปะ
ครับ
เป็นอย่างนั้นค่ะ
จี๊ดนะเนี่ยแล้วพี่ก้องจากอธิบายว่าจริงๆตัวเองอะเป็นยังไงบ้างเลือกอันไหน
ก็ หมาไฮยีน่าแล้วกันนะฮะไฮยีน่ามันอยู่ในแอฟริกาใช่ไหมตัวมันก็คงอาจจะปุปะ
อืม อืม
น่ากลัวร้องโหยหวนน้ำลายยืดแต่จริงๆแล้วคือมันคือรูปลักษณ์ภายนอกจริงๆแล้วหมาไฮยีน่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่หากินเป็นฝูงมีความรักพวกพ้องแล้วก็ออกล่าเหยื่อแต่ด้วยหน้าที่ของเขาบางอย่างเนี่ยมันเลยทำให้จะต้องมีภาพลักษณ์อะไรบางอย่างนะติดตัวเหมือนกับว่าไฮยีน่าเป็นหมาที่โดนสาปอาจจะดูแลคิดนู่นคิดนี่ตลอดเวลาแต่มันเป็นหน้าที่ของผมก็คือว่าผมต้องทำให้บริษัทของเราเติบโตไปข้างหน้าแล้วก็อยู่รอดจริงๆแล้วผมมีความรักทุกคนรักพวกพ้องทุกคนอยากให้ทุกคนนะเติบโตไปด้วยกันอันนี้คือหน้าที่ของผม
อ๋อ อืม ครับ มันต้องเอาตัว อืมอืม โอ้ นี่คือสาเหตุว่า ทำไมพี่ก้องอ่ะถึงต้องดุในบางครั้งไงเพราะเราจะได้เห็นว่าทุกมุมอ่ะไม่ว่าจะเป็นแง่ดีแล้วก็มีแง่ร้ายใช่ไหมครับมีขาวมีดำมีซ้ายมีขวา
หรือบางทีคนอื่นมองผมก็อดซิลล่าอย่างนี้ผมเป็นลูกระเบิด
ทำไมฮะ
<laughs> ที่พร้อมจะระเบิดทุกๆอย่างฮะ
อุ้ย <laughs>
<laughs>